แนวโน้มอุตสาหกรรมการจัดงานแสดงสินค้าและการจัดประชุมในไทยเนี่ยเติบโตขึ้นนะคะแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวรวมถึงนักเดินทางจากต่างชาติด้วยค่ะ นายนพรัตน์เมธาวีกุลชัยนะคะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือว่า TCEB นั้นระบุว่าอุตสาหกรรมใหม่หรืออุตสาหกรรมการแสดงสินค้าสร้างรายได้สู่ระบบเศรษฐกิจของประเทศผ่านการจัดงานในแต่ละครั้งจึงได้กำหนดกลยุทธ์การพัฒนาภายใต้แนวคิดไทยทีมดึงเอกชนในท้องถิ่นมามีส่วนร่วมบูรณาการการตลาดและงบประมาณเน้นการกระตุ้นให้จัดงานแสดงสินค้าต่างๆตามศักยภาพของพื้นที่ปีนี้นะคะจะเน้นผลักดันงานแสดงสินค้าด้านการศึกษาและการเกษตรการท่องเที่ยวรวมถึงการบริการยกระดับมาตรฐานการจัดแสดงสินค้าท้องถิ่นสู่ระดับประเทศโดย TCEB นั้นมองว่างานโชว์อาหารและเครื่องดื่มสัตว์เลี้ยงและมหกรรมหนังสือเป็นแนวโน้มที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะ เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีติดตามข่าวกันอีกครั้งกับข้อข่าวสุดสัปดาห์นะคะส่วนข่าวเด็ดภาคดึกลาไปก่อนสวัสดีค่ะ